กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ต้องขออภัยที่ไม่ได้ลงคลิปนานโคตรนานเลยแหละ ก็พอดีช่วงนี้งานเยอะด้วยนะครับผม แล้วก
เอาเกมไม่น่าน้อยจังวะ
็ ไป เล่นเกมอย่างอื่นอยู่นะครับผม แล้วก็วันนี้นะฮะ มีเกมเอ่อ One Punch Man เปิดใหม่นะครับผม ก็ผมจะมาลองเล่นดูนะฮะ น่าจะสนุกนะ ดูจากกราฟิกแล้วเนี่ย เขาก็ทำมาสวยอยู่ ใช้ได้เลย เพราะว่ามันมีไซตามะอีกอันนึงเนี่ย ผมก็ไปเล่นมาแล้ว เลเวลพันสองนะครับ
ไม่เชื่อ
ก็ ไอ้นี่นี่ แล้วก็นะฮะ ก็มันเบื่อครับ อืม ก็เลย มาเล่นเซิร์ฟเวอร์อื่นบ้างนะครับผม ก็โอ้โหเขาทำมาดีนะเนี่ย มีเสียงเอฟเฟกต์ซะด้วย
อืม
งั้นเราก็จะมาเริ่มเกมเลยแล้วกันนะครับ ชวับ มันก็จะมีให้เลือกก็คือฮีโร่ วิน จะอ่าน villain และมีฝ่ายโกงแล้วกันอ่ะ แล้วก็อันนี้คืออะไรวะ น่าจะไม่มีอะไรเลยหรือเปล่า แล้วมันจะเป็นสุ่มยังไงวะเนี่ย
ไม่รู้เหรอ
อืม งั้นผมจะเอาเป็นฮีโร่แล้วกันนะครับผม
ไม่รู้ เดี๋ยว
แล้วก็ Let it go ดูจากท่าทางเนี่ย
แมวไม่ดี
พลังจิตใช่ไหม เล่นยังไงวะ กระโดดสองครั้ง กระโดด กระโดดสองครั้ง เฮ้ย มันคือการพุ่ง
มานาหมดเลยเว้ยมานาหมดนะดูสองข้างอ่ะ
อันนี้คือต่อย โอเค โอ้โห มานาหมดไวมาก ผมได้เป็น อ่า ทัตสึมากิแน่เลย พลังจิต เอาละ แล้วมันเริ่มกันตรงไหนวะ
แล้วของกูมันดูไงอ่ะ
ฮะ
มันดูตรงไหนวะ
ดู skill ก็น่าจะรู้แล้วมั้ง เดี๋ยวเขาดูกันว่ามันกดตรงไหน มีอะไรบ้างนะ อ๋อ นี่ไง ตรงสี่ขีด ได้พลัง เอสเปอร์ อ่านถูกเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
Esper.
เออ ใช่นะครับ ผมอ่านถูกนะครับ เอสเปอร์ นะฮะ ส่วนเกมนี้มันมีระบบอะไรบ้าง อ่า ถ้าเป็นรูปเป้าปืนตรงนี้เนี่ย รู้สึกว่าจะเป็นจุดเกิดนะครับ เป็นจุด checkpoint เวลาเราตายเนี่ย เราก็จะมาเกิดตรงที่เรา checkpoint เอาไว้นะครับผม ส่วนตรงนี้ตั้งค่า เฮ้ย ปุ่มปิดเพลงขอบคุณมากครับผม เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ มีอะไรให้ปิดปิดให้หมด
เป็นอะไรวะเป็นอุกกาบาตเหรออุกกาบาต
ปิด ปิด
อืมท่าทาง
ปิด ปิด เฮ้ย อันนี้ปรับ อ๋อ ปรับกราฟิก รอ stamina
ไปไปไป
แล้วลากมัดรวมตีไม่ได้วะ
ทำไมอ่ะ
มันตีแรงเกินไป
เออไม่ว่าอะไรอะ
เวลหก ก็เพิ่งถามเมื่อกี้ไอ้สัส
ไอ้ไอ้
อืม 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 เพื่อตาย เอ้ย มันเวลเจ็ดห้าเดี๋ยว แล้วเจ็ดห้ามันต้องสู้กี่ตัววะ
หน่อยอยู่นะ
สิบตัวเลย อืม ไหนบอสวะ หาบอสกัน อันนี้เปล่าวะ นี่ไง บอสไงล่ะ ผมน่ะ ไหนบอสวะ บอสอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงที่นั่นแหละตรงที่
อ๋อ นี่ไง
เป็นอะ
เลือดหนึ่งร้อย เจอเลเวลสิบห้าไปหน่อยเป็นไง นี่ล่ะ นี่ล่ะ เอาไงอะ เอาไงอะฮะ เอาไง เฮ้ย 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 มันวาร์ปได้ เฮ้ย เฮ้ย มันวาร์ปได้ เอาไงอะฮะ เอาไง ฉันจะฆ่าแกในรอบนี้แหละ อย่า ตายซะ เรียบร้อย ได้สองเวลเองเหรอ
ยังไงคุ้มไหม
คุ้ม
ต่อเดฟ้า
ไป ร้อยยี่สิบต่อ โอ้โห พุลีพุลีซัมเมอร์ปะเนี่ย
ปะเดฟ้า
โอ้โหโอ้โห โอ้โห แรง แรง ตีแรงนะเนี่ย โอ้โห โอ้โห อย่าตีแรงสิ เดี๋ยวเราแพ้
อ่ะ
มันกระโดดหายไปเลย อ๋อ อยู่นี่ คิดว่าแอบฉันได้งั้นเหรอ คิดว่าแอบฉันคนนี้ได้อย่างงั้นหรือ
ใช่
เออ ได้มาสองเวล ได้ไปทั้งหมดเลย ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็พอให้เพียงเท่านี้กันก่อนแล้วกันนะครับผม ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจต่อไปนะครับผม สำหรับช่วงนี้ผมอาจจะลงคลิปช้าหน่อยนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่างานมันเยอะนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นกี่รอบแล้วว่ากูวันนี้ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอคลิปหน้านะครับผม